สวัสดีค่ะ ดิฉันมาวิตรี นันทนะนะคะ เป็น เอช อาร์ and Training Manager ของบริษัท The Body Shop นะคะ บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทเครื่องสำอางจากประเทศอังกฤษนะคะ เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของบริษัท L'Oreal นะคะ ในส่วนของในประเทศไทยเนี่ยเราเป็นบริษัทที่เป็นแฟรนไชส์นะคะที่เข้ามาเรามีเราก่อตั้งมานานแล้วกว่า สิบแปด ปีนะคะ บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งที่ เรานำเสนอให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ปัจจุบันนี้เรากำลังมองหาพนักงานที่จะเข้ามาร่วมงานกับ The Body Shop จำนวนมากนะคะ ที่จะเป็นพนักงานที่จะประจำอยู่หน้าร้านต่างๆของ The Body Shop ทั่วประเทศไทยนะคะ บริษัทเราปัจจุบันก็มีการขยายตัวค่อนข้างสูง และมีพนักงานกว่า สองร้อย คนในเวลานี้นะคะที่ทำหน้าที่ขายสินค้าต่างๆเราต้องการรับพนักงานในตำแหน่งหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะคะ พนักงานขาย พนักงานแต่งหน้า พนักงานนวดหน้านะคะ หรือว่าพนักงาน พาร์ทไทม์นะคะ ซึ่งรายได้ของเราจะเริ่มอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละท่านนะคะที่จะมาสมัครงานกับเรา เรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะสมัครไม่ว่าจะจบในส่วนของปริญญาตรี ปวช ปวส นะคะ ที่จะมีประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง ปี โดยเฉพาะถ้าท่านอยู่ใน field ของเครื่องสำอางนะคะ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ บริษัทของเราเนี่ยก็มีสวัสดิการมากมายที่มอบให้กับพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลพิเศษจากการขายนะคะ เบี้ยเลี้ยงต่างจังหวัด ค่าล่วงเวลานะคะโบนัสประจำปี ค่ารักษาพยาบาล และค่าทำฟันนะคะ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ค่าเดินทางพิเศษ สวัสดิการเบิกใช้สินค้าได้ฟรีนะคะ ส่วนลดพิเศษสำหรับซื้อสินค้าของ The Body Shop นะคะ แล้วก็ชุดยูนิฟอร์มและค่ารองเท้าให้พนักงาน นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ให้กับพนักงานของเราด้วย แล้วก็สวัสดิการอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ ที่ทางบริษัทเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้ สำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะสมัครงานกับทาง The Body Shop เนี่ยก็สามารถที่จะ เดินทางเข้ามาสมัครได้โดยตรงนะคะ ที่บริษัทของเราที่ตึกธนภูมิถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ชั้น สิบเก้า นะคะ หรือติดต่อมาที่อีเมลนะคะ เอช อาร์ recruit นะคะ สะกด H นะคะ R แล้วก็ R E C R U I T at earthcare นะคะ E A R T H C A R E นะคะ co th นะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หก แปด ศูนย์ สี่ถึงแปด ต่อ เจ็ด หนึ่ง สาม ถึง เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะพนักคนที่สนใจจะมาสมัครงานกับเราเนี่ยเราก็มีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์นะคะ เราจะมีทดสอบในส่วนของ attitude test หรือว่าทัศนคตินะคะ personality test แล้วก็ทดสอบในส่วนของภาษา ถ้าท่านผ่านการทดสอบในส่วนของภาษาอังกฤษได้เกณฑ์ที่พึงพอใจเนี่ยท่านก็จะได้ค่า พิเศษได้ได้เงินพิเศษอีกนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นค่าภาษาอังกฤษที่สามารถใช้ได้ใน ในในในบริษัทนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนที่สนใจอยากจะมาร่วมงานกับ The Body Shop นะคะ ขอบคุณค่ะ